สวัสดีครับ เรามาต่อตัวอย่างที่สอง นะครับสำหรับ เรื่องการแทรกสอดของคลื่น นะครับ ตัวอย่างที่สอง นะโจทย์บอกว่าแหล่งกำเนิดคลื่นสองแหล่ง นะครับมีเฟสตรงกัน คาดอกจันไว้นะมีเฟสตรงกัน จุด Q อยู่บน บับที่สอง บับที่สองแสดงว่าอยู่บนเส้น N สอง นะครับอยู่บนเส้น N สอง นะเพราะฉะนั้น เราก็มาดูว่าพิจารณา n เล็ก เท่ากับสอง นะครับ ความยาวคลื่น เท่ากับสามเซนติเมตร ความยาวคลื่นก็คือแลมดา จงหา จงหาความต่างของระยะ ห่าง ของแหล่งกำเนิดนะจากจุดกำเนิด ไปยัง ไปยังจุด Q มีค่าเท่าใด นะ โจทย์ให้หาอะไรครับ ให้หาระยะห่างของแหล่งกำเนิดความต่าง โอ้โจทย์ให้หาตัวนี้เลย S หนึ่ง Q ลบ S สอง Q เท่ากับ เท่าใด ง่ายไหมครับง่ายเลยเนาะ ทีนี้ นักเรียนจินตนาการรูปภาพได้ไหม นะครับ จินตนาการรูปภาพนะ พาจินตนาการก่อนนะ S หนึ่ง S สอง เฟสตรงกันเส้นกึ่งกลางคือ A ศูนย์ ครับ A ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น A หนึ่ง ตัวนี้เป็น A สอง นะครับ อ่าทีนี้ เส้น N Q อยู่บนแนวบับที่สอง คือตำแหน่งไหน วาดเส้น N ตัวนี้คือ เอ็น หนึ่ง ตัวนี้คือ เอ็น สอง เพราะฉะนั้น Q Q จะอยู่บน เอ็น สอง นะครับ Q อยู่บน เอ็น สอง เนาะ ความต่างความต่างของระยะห่างจากแหล่งกำเนิดไปยังจุด Q มีค่าเท่าใดแสดงว่า โจทย์ไม่ได้บอกระยะ เอส หนึ่ง ไป Q มา และ เอส สอง ไป Q มา โจทย์ต้องการทราบ ว่า เอส หนึ่ง ไป Q ลบ เอส สอง ไป Q มีค่าเท่าใด นะ โดย ก็ไปพิจารณาจากสมการ นะครับอันนี้คือคือความหมายของความต่างของระยะห่างของแหล่งกำเนิด นะครับก็คือบทนี้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเราไป พิจารณา ว่า เราจะหา เอส หนึ่ง คิว ลบ เอส สอง คิว จากอะไรครับ สมการ เฟสตรงกัน เฟสตรงกันอยู่บนบับ นะ เฟสตรงกันอยู่บนแนวบับ ก็คือวงเล็บ n ลบหนึ่งส่วนสอง คูณแลมดา นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่า n คือ อ่า n คืออะไรครับ n คือ สอง แลมดาคือ สาม ง่ายไหม นะครับ เราแทนค่าเลย ก็จะได้ วงเล็บ สองลบหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยแลมดา อ่ะ ก็คูณสาม ครับ คูณสามไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สองลบหนึ่งส่วนสอง นะครับ ก็อาจจะว่าสองลบศูนย์จุดห้าใช่ไหมครับสองลบศูนย์จุดห้าก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้าคูณด้วยสาม นะ เราเอาทักษะคณิตศาสตร์มาใช้เลย เพราะฉะนั้น สาม ห้า สิบห้า นะครับ สาม ห้า สิบห้า สาม หนึ่ง เป็นสาม ก็จะได้ สี่จุดห้า นี่คือคำตอบก็คือ เอส หนึ่ง คิว ลบ เอส สอง คิว ทั้งหมดนี้มีความต่าง ของระยะทางอยู่ที่ สี่จุดห้า หน่วยเป็นเซนติเมตร ได้คำตอบเห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะ โจทย์ ที่สองหรือตัวอย่างที่สอง ที่โจทย์สามารถถามหาได้นะ จากสมการตัวนี้ นะครับ ขั้นตอนง่ายๆคือนักเรียนพิจารณาโจทย์พิจารณาโจทย์ จินตนาการให้เป็นรูปภาพ กำหนดค่าตัวแปรต่างๆแล้วก็ไปเลือกสมการ เลือกสมการแล้วก็มาแทนค่าคำนวณทักษะคณิตศาสตร์นะได้คำตอบ นะครับ นักเรียนก็ ฝึกทำต่อไปนะครับสำหรับตัวอย่างที่สองก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ